ฝึกทุกอย่างที่บอกครับกำลังกายการออกกำลังกายการบีบคั้นสภาพจิตใจการมันเหมือน เราจะได้รู้ว่าคนพวกนี้ขึ้นทำงานแล้วเนี่ยเจอสภาพในสนามกระทะหรืออะไรเนี่ยสติไม่แตกนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่มีการ กลัว เกินเหตุอะไรลักษณะนี้ครับต้องมีทักษะเขาจะต้องเอาตัวรอดได้ระดับหนึ่งเขาจะต้องโดนครูฝึกนี่เคี่ยวแบบเคี่ยว อาจจะไม่มีกฎเกณฑ์ระบบอะไรครับแต่ทุกอย่างจะเป็นการสอดแทรกเข้าไปให้เขารู้ว่าเขาต้องทนในสภาวะที่มันกดดันได้ในสภาวะที่มัน หน้าสิวหน้าขวานแล้วก็ต้องมีฝีมือเกี่ยวกับการใช้อาวุธทุกอย่างอดนอนซ่อม
การฝึกก็จะมีแต่ลูกรังที่เข้าไปทั้งค่ายปักอ่ะจะมีลูกรังเวลาเดินข้อศอกแบบ ซ้ายขวาเงี้ยแทนที่จะขาดหมดเพราะว่าการฝึกเนาะ หนึ่งเดือน
ก็เห็นทหารพรานก็เดินอยู่ในเพชรบุรีก็เลยไปถามเขาว่าพี่โอ้โหชุดเท่จังเลยอะไรเงี้ยก็เลยถามว่าเขาเป็นทหารพรานกันที่ไหนเนี่ยพี่อะไรเงี้ยไปเลยค่ายปักธงชัยอะไรเงี้ยสมัยก่อนนั้นเป็นชุดลายพรางนะครับไม่ใช่ชุดดำ ก็เลยทำงานเก็บเงินหาค่ารถ ไปกับเพื่อนชวนไปกันเทสร่างกายไปฝึกกันของผมนี่ฝึกยังไม่ทันจบสี่ห้าวันได้สิบห้าวันขึ้นเขาค้อเลยเพราะช่วงปีสองสี่นี่เขาค้อกำลังรบกันหนัก